ตอนนี้ผมจะวัดในพื้นที่เปียก หมายความว่าถ้ามีคนนอนในพื้นที่เปียกแล้วโดนไฟดูดสองเส้นเลย ก็คือมือหนึ่งกำสายลายไว้ อีกมือหนึ่งกำสาย neutral ไว้ข้างนี้ แล้วนอนอยู่บนพื้นเปียกด้วย ผมจะวัดดูว่ามีโวลต์วิ่งตามร่างกายเท่าไหร่ เส้นลายจะอยู่ฝั่งนี้ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เจ็ดสิบเก้า โวลต์ ยี่สิบ เซน หนึ่งร้อยยี่สิบสาม โวลต์ สามสิบ เซน หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด โวลต์ สี่สิบ เซน ก็คือจับที่สายลายกับสาย neutral เลย สองร้อยยี่สิบหก โวลต์